เอากุญแจรถลงมาก่อนเดี๋ยวพาไปหาหมอ
กูจะปีนขึ้นไป จะเอาลูกไหนเนี่ย
ยามบอกของหน้าพวกมึงต้องมาเลยนะ
ฮะ
พี่ยามบอก
มะม่วงมันยังไม่เว้นไว้ให้กูกินเลย
มันอยู่ข้างล่างก็ไม่กินดันอยู่ข้างบน เอา
พี่ตี้ทำอะไรอะ
สอยมะม่วงครับ นี่เจ้าของสวนมาเองครับ
ถึงว่า ไม่ถึง
ไม่ถึง โอ้ยขึ้นไปดิขึ้นไปอีก
เฮ้ยเฮ้ยไม่หล่นใส่หัวกูใช่ปะ
จะคุ้งไข่แม่งเลยวะ โอ้โห ให้เจียกับข้ามมาเกิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลงไม่ได้ไม่ช่วยนะมึง
ระวังนะกิ่งมันเปาะนะ
โอ้โห
บ้าไม่ได้
ต้นมันแก่นะเว้ย
โอ้โหกิ่งแม่งเข้าตัวติ๊กบอกเก็บกู
มันตัวแล้วเนี่ยเอ้ย ไม่บอกเลยได้ครับ
หงุดหงิดหงุดหงิด ไม่ใช่เรื่อง
ไหนไหน ลูกไหน
นี่นะครับน้ำทะลักเลยครับ
เสี่ยงชีวิตขึ้นไป
แต่หอมมาก